สวัสดีค่ะพี่น้องพาแม่เที่ยวป่าเด้อค่ะเด้อย่างเบิ่งป่ากันมันสิได้หยังมาตามกันมาพี่น้อง เอ้าแบเราก็ยังอันนั้นอยู่ตัวนี้ อุ้ยผัก อันนี้ผักกันเขากินได้ แบเรามันดอกแก่แล้วตัวนี้มีแต่การมัน การมันยังได้อยู่ตัวนี้ โอ้ แบเรา อากาศเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้ามาในนี่จะมันชุ่มชื่นดีวะ ฝนบ่ตกเนาะ อืมมีแต่ปลาอันเดียวตัวนี้แหมแต่ว่าใบมันพอกินได้อยู่เด้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่เนี่ย อืม ยังอ่อนอยู่พอกินได้อยู่ อืม เอาไปกินกับลาบกันนะ กุดาเป็น คนย่างมาท่าน เขาย่างมาเที่ยวย่างมาไอ้ ป๊าดอยู่แถวนี้มีแต่อันเดียวตัวนี้แหม โอ้ เหลือแต่ยอดแต่ใบมัน อันดอกมันไปเบิดละ ใบมันยังกินได้อยู่ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ เนี่ยจ้ะ ใบมันกินได้อยู่ ใบมันอ่อนอยู่ แต่ว่ามันเป็นดอกหมดแล้วบ่เป็นได้เก็บ มีแต่แบเหล้าบ่บ่มีเห็ดบ่ปะ เขาย่างไปไสวะ มีทางสอดอยู่ที่ทางพุ่น อ๋อฮะฮะธรรมศาสตร์งดงามบ่พี่น้องจ๋า เบิ่งนั่น เห็นบ่ต้นกระเทียมเต็มอยู่ แต่ว่าดอกมันบานหมดแล้ว เห็นบ่ ยังงามอยู่คือเก่า ยังงามอยู่คือเก่า แต่ว่ายอดใบอ่อนมันกินได้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปเฮ็ดลาบกินกันนะมื้ออื่นนี่ มื้อนี้ ยายสาบ่กิน เนื้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ พากินข้าว งดเนื้อสัตว์จ้ะ ก็เลยพาเข้าป่ามาหาเก็บอันนี้ จักหน่อย โอ้ยมึงเนี่ย เนี่ยจ้ะ เป็นผักเคียงได้อย่างดีเลยล่ะ เนี่ย เห็นบ่ มาเก็บเอาจักหน่อย มันก็ยังงามอยู่คือเก่าเห็นบ่ เนี่ยจ้ะ กินได้อยู่ ถึงมันออกดอกมันก็มีใบอ่อนมันอยู่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ โอ้ย ธรรมชาติ เขียวชอุ่ม มีแต่ป่าแนวเดียวเห็นบ่เขียวๆน่ะแม่นเบิดนั่น แต่ว่ามันออกดอกมันบ่สวยแล้ว ตอนมันออกใหม่ๆมันงามอยู่ โอ้ย เข้าป่าเข้าดงจะมันชื่นใจ เป็นอยากนอนอยู่ เป็นแต่อยากนอนในป่าดีเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่มีเห็ดให้เก็บเนี่ยบ้า มันยังอยู่ในหัน เห็ดที่พี่น้องในหู้ๆนะ ใบอ่อนๆมันก็เป็นตะเก็บอยู่เด้ ไม่หอบ สิพาไปเฮ็ดน้ำตกกินมื้ออื่นพี่น้อง มื้อนี้ยายสาบ่กินเนื้อซื่อๆเด้อ เป็นแต่เอา เป็นตาบ่เป็นตาบ่เป็นตาบ่ เฮ้ยแล้วเบิ่ง หาเก็บเอาหน่วยใบอ่อน เห็นหุงบ่ว่ามันค่ำแล้วเนาะ เย็นจ่อยๆ ใบมันก็ยังอ่อนกินได้อยู่ ถึงดอกมันสิแก่มันก็ยังอ่อนอยู่ อืม มีแต่ปลาแนวเดียว พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า มันแม่นเห็ดบ่นะ ย่างไปเบิ่งดู มันทันออกหรือมั้งเห็ด แต่ว่าเป็นขาวๆอยู่ไหม มันมีดอกมันแห้ง บ่บ่บ่ปลาก็หกหก ปลาเป็นแปลนซั่นดอกเดี๋ยวเห็ดออกก็ได้ โอ้ยบ่มีดอกพี่น้อง บ่ได้หยังดอกได้แต่กระเทียมป่านี่ล่ะ เมือบ้าน ไปไป เมือบ้านแล้วจ้ะพี่น้องแค่นี้ละจ้า สวัสดีจ้า